ตัวแล้วที่จีน Nokia C ยี่สิบ Plus สมาร์ทโฟนราคาประหยัด บนระบบปฏิบัติการ Android Go ในราคาประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท ตัวแล้วที่จีน Nokia C ยี่สิบ Plus สมาร์ทโฟนราคาประหยัด บนระบบปฏิบัติการ Android Go ในราคาประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทาง เอช เอ็ม ดี Global ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Nokia C ยี่สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้เปิดตัวรุ่นอัปเกรด อย่าง Nokia C ยี่สิบ Plus ตามมาแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน Nokia C ยี่สิบ Plus เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่มีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว รองรับความละเอียด เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล Unisoc เอส สี่ เก้าแปดหกสาม เอ และให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก รองรับ micro SD card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 11 Go เพื่อให้ทำงานได้อย่างลื่นไหลในสเปคที่ไม่แรงครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัว Double Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวรองเป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับ แต่จะใช้เป็นระบบสแกนใบหน้าแทนครับ มีทั้งหมด สอง สีคือ สีดำและสีน้ำเงินครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รับพอร์ตชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี รองรับการชาร์จที่ สิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Nokia C ยี่สิบ Plus มีราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ